แล้วแล้วพี่อยากจัดการพี่ปิงป่ะเดี๋ยวกูช่วย
ถอดเสื้อผ้า
เขาบอกกำลัง
น้องสั่งไอ้นี่พี่พี่เบสไป
พี่เบสเขาพี่เบสเขาจิตใจดำยิ่งกว่าสีดำอีกเนาะอย่ามายุ่งกับเขาเยอะ
โอ้
โอ้ย ไม่หรอก ใครกันแน่
ไม่โดนกระทืบแล้ว
นะ ขอหนึ่งนาที
โอ้
โอ้ อื้อ หมดก็
เออ
ข้างบนมีตัวหนึ่ง
นั่นไงนั่นไงเห็น
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เออมาดิไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนมาดิไอ้จ่า
พี่เพื่อนเขาวอร์มนาน
เอียง ส่วนส่วนอีกคนเรียกก็คือไม่ไม่ไม่หนีตัวตาย
ดี
คือคือคือแบบ
ฮะ
เฮ้ยมามาน้องเมื่อกี้น้องมาเขาบอกมีอะไรอยากคุยกับพี่เบส
พี่เบส พี่พี่เบสมีเรื่องจะฟ้อง
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เจ้าน้องไอ้ก๊อฟ
พี่บูบอกว่าพี่พี่เบสพี่พี่พี่เบสจิตใจดำ
เออก็แย่ละไอ้น้องคนนี้มันไถตังค์พี่ทุกวันเลย
กูไม่ได้พูดอย่างนั้นกูบอกว่าพี่เบสจิตใจดำยิ่งกว่าสีดำกูพูดแค่นี้มันไม่เหมือนกัน
เฮ้ย
อือหือ
มันต่างกัน
ต่างตรงไหนเนี่ยเหมือนกันเจ๊
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ก็ถ้าพี่กับมายจะจะลุมกูก็ไม่เป็นไรก็ก็ก็โลกไม่ยุติธรรมอะผมเข้าใจพี่
ไม่ใช่อ่ะไม่เคยรุมอ่ะ
เออ
พูดเรื่องจริง
ใคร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 เขาก็เขาก็เกลียดกูอะพี่กูชินละ
อือหือไอ้เด็กหอยหลอด
โอ้โห
น้องก็โดนทักทักว่าไถ่ตังค์แทบทุกวันเนี่ย
เดี๋ยว
ใช่ไหมใช่ไหม
ส่งเลขบัญชีมาพร้อม
เออ จริง
อุ้ย <laughs> ทำไมเนี่ย
รายการมาก
มึง
ก็คนมันลำบากเขาไม่พูดแบบนี้หรอกพี่
มึงจะไหลมึงจะได้ขึ้นมาเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่ไอยูมันจะชุบเสร็จวะเนี่ย
ก็คนมันลำบาก แล้วเมื่อไหร่พี่จะเล่นแรงอะ
ฮะแต่อีกแป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องไมค์เขาเขาเขาเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าให้ภูให้ภูกับพี่ก๊อฟเป็นทนายพี่เนี่ย
โอ้โหเหลือหนึ่ง
โอ้โห
หอยหลอดก็แย่ละ
สาบานเลยไม่เคยอ่ะ
ปั้นไอเด็กไอนี่คือแบบปั้นปั้นแก๊สเป็นตัว
พี่ พี่เบพี่เบสจะเชื่อใคร
เออ
เชื่อใครแค่นั้นเลย
น้องวายดีกว่าเออ
อืม
เออ
ก็ก็ก็ถ้าพี่ไม่
ทำไมนะพี่ภู
ก็ถ้าพี่ไม่เชื่อภูก็ก็ก็ไม่มีใครน่าเชื่อถือกว่าภูแล้วป่ะ
เออ
ดูดูจากผลการเรียนก็รู้แล้วป่ะพี่เบสว่าใครน่าเชื่อถืออะเกี่ยวป่ะ
ดูหอยหลอดไม่เห็นเกี่ยวเลย
ไม่ไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆคือภูไม่เคยภูไม่เคยโกหกพวกพี่แล้วกันแค่นั้นแหละไม่เคยปั่นด้วย
หอยหลอด
พี่บูพี่บูโตนะ
อ่ะ อืมโตแล้วนะ
โอ้โหตายไปจ้ะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง อึดหน่อยอึดหน่อยอึดได้อีก
อ๋อ
ตายตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> บทจะเชิงชนะก็ชนะแม่งเฉยเลย
เฮ้ย
ไปละไปละ
ไอ้ก๊อตกูรู้มึงชอบ
สวัสดีครับพี่
แป้ง
พี่พี่ ห่วงพี่ผมทำให้พ่อแม่ผิดหวังตลอด
พี่บูเล่นนะไอ้ชอบชอบพี่เบสเล่น
เฮ้ย
Apex
ใต้ตีนไหนก๊อต
เออ
โดดแม่งไอ้เหี้ย ยิงไม่โดนด้วย
ไม่เล่นในเฟกเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรถ้าหมดประโยชน์แล้วก็รีบๆบอกไปเบื่อแล้วพี่ด้วย
ดูเรื่องอยู่นะ
น้องไม่เป็นไรมันมี option ปิดเสียงในดิสอยู่พูดพูดไปเลยน้อง
ไม่อ่ะ
โอ้ยวิงแมน การยิงวิงแมนครั้งหนึ่ง
น็อกไปตัวน็อกไปตัวโอ้ย
ไม่เชื่อ
ที่ใหม่
ดูไปดูด้วยตาตัวเอง อ้าว
ที่ใหม่แล้วเหรอ
หาซีรีส์ดู น้องดูเด็กเตอร์อยู่ตรงนี้
โอ้
เออ
ขวานเหลือนัดเดียวเอง
เด็กเตอร์ที่ไม่ใช่เด็กเตอร์สเต็ปเด็กเตอร์
เออฝันแล้วครึ่งเดียว เอาไอ้เหี้ย
แล้วใส่ตรงนี้ มันจะตรงไหน
อยู่ข้างหน้าเลย
วิถีนินจาโอ้โหเฮ้
ไหวเพื่อนไหว
ไม่ไม่พี่ขอยืมพันหนึ่งได้ไหมพี่พี่จริงๆแบบไม่ได้ตลกละ
ไม่ได้นอกวะ
ไม่เมื่อกี้ยังสั่งเพื่ออยู่เลย
วิถีนินจาโอ้ยไม่โดน
ก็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 พี่ก็เนี่ยบัญชีพี่เจ็ดร้อยเนี่ยพี่โอนไปให้มันเหลือตังตังในบัญชีพี่เหลืออยู่สี่สิบห้าบาทน้อง
กิน
ถ้าพี่กินเกลือกินเกลือให้น้องดูน้องโอนเลยปะล่ะ
รู้อยู่แล้ว
ไม่ก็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 น้องคิดว่าน้องทำบุญให้เด็กตาดำมันมันเป็นอะไรวะน้อง
ไม่มีไม่มี
เวลาเวลาน้องเอาแบงค์พันไป
น้องไม่ชอบทำบุญน้องเป็นคนบาป
โอ้โห
เอา เอาน้องฟังก่อนนะคือถ้าน้องหยอดหยอดแบงค์พันให้
โอ้
ให้แบบให้พระอย่างเงี้ยน้องไปขอเขาคืนได้ปะล่ะก็ไม่ได้ก็เหมือนกันทำบุญ ได้ปะล่ะ
น้องไม่เข้าวัดน้องเป็นคนบาป
เอาแล้วพระแล้วพระเขาจะเอาเงินที่ไหนไปเล่นไปเล่นบาคาร่าน้อง
ก็ช่างแม่งพระเร็วๆอย่างเงี้ย อีอ่ะ
<laughs>
ขอด่าหน่อยเหอะพระเร็วๆ
เฮ้ยเสือยิงฟรีอะ
มันมีพระดีเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่คือคือบางทีอะคือน้องอาจจะแบบฟังฟังความข้างยังไงเดี๋ยวนี้แบบโซเชียลมันมันมันปัญญาอ่อนนะเขาอะคือแบบคือคนบริจาคเงินมันน้อยไว้ยน้องเขาเลยต้องเอาไปลงบาคาร่าเพื่อปั่นเงินขึ้นมา
หลอกแล้ว อุ้ยร้อยห้าสิบไอ้ก๊อตไปเลย
จะได้เอาไปสร้างกุฏิสร้างโบสถ์สร้างวัดให้มันใหญ่ขึ้นแบบสร้างห้องน้ำให้
ปั๊มอยู่
ไม่ใช่
เจ็บแล้ว
ให้ เออ
ไม่มีวันอะ
มันเป็นอย่างนั้น
แล้วมันมี
น้องไม่เข้าวัดอะน้องน้องน้องจะด่าตั้งแต่เด็กแล้ว
การไอชิวอะไรนั่นด้วย
พวกแบบว่า วัดเนี่ย
ถึงน้องจะหมดถึงน้องจะหมดศรัทธาแต่ว่าศรัทธาไม่เคยหมดอยู่ในตัวน้องนะ
ไหว ตัวท้าย เอ้ย skin เดียวกันด้วยอย่าแพ้
อุ้ยพี่ภูเบียวอ่ะ
กูจุบกูกูมืดกูมืด
เอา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 เฮ้ยเอ้ย มึงมืดในวินาทีสุดท้าย
พี่ภูดูเมะมากไป
กูเลือกตัวนี้ละ ไม่จริงมันก็มา
ไม่ปกติพี่ ปกติพี่เป็นคนพูดจริงจังแค่น้องอาจจะยังเข้าไม่ถึงนะ ใครๆในดิสนี้เขาก็รู้กัน
อือฮึ
โอ้ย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 
ดันมาดันมาดันมาตัวเดียวเลยตัวเดียว
โอ้หัวเกือบขาดใช่ไหมเอ้ากูโดนไฟเผา มองไม่เห็นอะ
ข้างล่าง
ชึบพิว
สะพาน
อะพิว วิงแมนมันเป็นปืนคนเล่นจริงปะวะ โอ้ย เสือชุบกูเสือชุบกู
เฮ้ย
ไม่น้อยอ่ะ
เออก็มี น้อยน้อยพี่ยังอยู่
อ้าว
พี่ยังอยู่แพ็คแพ็คหนึ่งอยู่เลย ชีวิตคนเรามันก็แค่นั้นน้อง
เออ
ใช่
เออกูยิง
แม่พี่โหด
อืม พี่ไหนถ้าไอเอเชียมันไม่ยอมส่งเสื้อมามันมาให้มันก็จะโดนพี่ละ
ยังไม่โดนหรอกเสือว่ามันไม่เก่งขนาดนั้น
อุ้ย
ลูกอย่าหลักเลง
จริงๆก็กลัวไอเชียมันมองว่าพี่ปัญญาอ่อนเหมือนกันแต่ว่าพี่ดุจริง
โอ้มันตีท้ายแล้วนี่หว่า
ใช่เล่นเลย
ไม่หรอก
โอ้โหมึงเล่นแคมป์กันกันไหนวะ มึง safe มากเลยนะเนี่ย
เอเชียมันก็ทำหน้าตาน่ารัก
ไหวชิวเฮีย
เอเชียมันชอบทำหน้าตาน่ารักอะ
อยู่บนเขาตัวนึง
อย่างนั้นอยู่แล้ว
อือ
โอ้ลูกซองไอ้เหี้ย
มันหนีแพ้ดิ
แต่มันกินเยอะจังวะมันคิวโคตรเยอะอะ
เออ
ลงไปหยิบข้าวครับ
กูขอ รีแป๊บนึง
เออกดดันนะครับครับโชว์แม่งทีหนึ่ง
พี่กอดแบมือหน่อยพี่
แบละ อ่ะ
ขอยืมพลังสปีดฟอสหน่อยผมจะวิ่งลงไปเอาข้าวรอสักครู่พี่
เราจะปิดคอ ปกติดิ
อยากได้ พี เค อ่ะถ้าเมื่อกี้ พี เค กูมีโอกาสชนะสบายๆนะ
มึงมึงต้องมั่นใจในไอ้ triple take มึงดีเฮีย
ไอ้ที่มันเทคไม่เท่าไหร่ไอ้วิงแมนที่เนี้ยเมื่อกี้ <laughs> มันมันตายไปแล้ว
ไอ้ triple take มึงยังเหลืออยู่เลยเฮียเมื่อกี้
ที่มันเทคอะ ตอนแรกกูจะให้วิงแมนกูคิดว่าวิงแมนน่าจะทำได้
น่าจะทำได้
ไม่ทันวะ
สิบวิไม่ทัน ไอ้ชุบก็ต้องชุบตรงนี้แล้ว
ก็เล่นนี่แหละ
ได้เนาะ
กูก็มีสามอะครบ
แหมมันชุบจริงว่ะ
แค่นั้นแหละ
โอ้ยเล่นเล่นโคตรจริงจังไอ้เหี้ยชุบกันจะวงท้าย ฮัลโหล สองหนึ่งไอ้เหี้ยใจสู้หน่อยเถอะ
โหแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย วันละสี่พันแล้วนะตอนนี้ <laughs> โอ้โหพี่ยี่สิบคู่ได้ดิครับขอบคุณมาก เดี๋ยวนั้นมันก็ดี มีความหวังขึ้นเยอะ เอ้ยฟันขึ้นไปทำไม
เฮ้ย
อ่ะพี่ก๊อตภูเอาแหวนมาคืนแล้วพี่พุทเดอร์แฟตอยู่ในอยู่ในแหวนนะ
ก็แตก ได้เลยน้อง ก่อแตกอีกตัว
Are you okay?
ยิงไม่โดน สี่สิบอีกตัว
เฮ้ยเซ็งว่ะ
ไม่พูดกี่ไร
แล้วใส่อีกสามร้อยจะได้สี่พันแล้ววะ
เอาเอาหัวทางฝั่ง
กูเอาคอนแล้วกัน
เอาไปดิ
นี่ไม่จริงหรอก
ขอเคาะอีกสักแป๊บ
พี่ไม่เคยโกหกน้องอยู่แล้ว
โกหกเสมอ
ลองโอนมาเดี๋ยวก็รู้ว่าพี่พูดจริงมั้ง
โอ้โหแม่งเอากูตายเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวบอกมาให้นะ ตอนนี้มาไม่อยู่
อือ
ไอ้เสียงไอ้เสียงมาแล้ว
เอ้ย
นะ
โดดไปหาหมดแล้ว สี่พันนะ
โอ้ยเปลี่ยนแม็กนานมาก
เปลี่ยนอะไรเหรอ ได้เท่าไหร่
ไม่รู้วะ <laughs> แค้นจัดแค้นกูจัด
ถ้ากูไม่ยิงแพ้แอดไอ้ตกข้างล่างมันไฟนั่นน่ะ
เพนด้าเซนเซสวิตโอ้โห กูว่าไอตัวหลังถ้ายิงกูถ้ามาช้ากูไอเฮียแอดตายละ
อ้าวติมเมอร์นี่
ใช่เอาสี่พัน
เว้ยเขาติมอยู่ด้วยว่ะ
ตีบอก